สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแปลงที่สองนะคะ ที่เราจะพามาดู เขาก็จะกว้างยาวไปจากตรงนู้นเลยค่ะ ให้ดูนะคะ ตรงนู้นเลย แปลงนี้จะใหญ่กว่าแปลงที่แล้วนะคะทุกคน เพราะเขาจะมีสองแปลงกั้นกลางระหว่างกันนะคะ แล้วก็พาชมว่าเขากว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคน แล้วแปลงนี้เขาก็อยู่ข้างทาง เราก็จะเห็นความสวยความงามของเขาใกล้ๆทางนะคะ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรที่มารบกวนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะอยู่ริมถนนเลยค่ะ ถามว่าเราชอบอันไหน เราชอบอันแรกค่ะ เพราะอันแรกก็จะไม่ค่อยมีเสียงรถเสียงอะไร และดอก ดอกทานตะวันของเราก็จะงามงาม อันนี้ก็งามแต่ว่ามีเยอะ <laughs> งามกันคนละแบบ แล้วแต่สถานที่เนาะ แต่เราก็จะให้ดูเนี่ยเลยค่ะ ติดถนนเลยนะคะ แปลงนี้ก็ยังไม่บานเต็มที่นะคะ แปลงที่แล้วก็บานเยอะกว่า อันนี้เขาก็จะปลูกห่างกันนิดนึงเนาะถ้าพาเดินย้อนสอนมันก็จะเห็นแค่ข้างหลังเนาะทุกคน มันก็จะไม่เห็นดอกทานตะวันเนาะ อันนี้เขายังไม่บานนะคะ เขายังเป็นเบบีอยู่ นี่ก็บานเยอะแล้ว สวยมากๆค่ะทุกคน วันนี้มีลม ก็เลยไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร อันนี้เขากำลังจะเริ่มบานนะคะ ความสวยงามของเขาก็เริ่มมาแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็สวยเหมือนสาวสะพรั่งเลยค่ะ ก็จะให้ชม นู้นค่ะ สุดลูกหูลูกตาไปฝั่งโน้น คนก็มาเดินชมกันเยอะเหมือนกันนะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นทางคนเดินเนาะ เขาทำถนนไว้ให้คนเดิน ก็จะมีคนมาเดินขี่จักรยานบ้างอะไรบ้าง ใครผ่านมาก็ยกกล้องถ่ายรูปจ้ะ เก็บความงามเนาะ รู้สึกว่าตรงนี้เขาก็จะปลูกทุกปีนะคะทุกคน ใครอยากมาถ่ายรูปแถวบ้านเรามาได้นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ